โอ้โห
ว้า ว เท่จังเลย
อย่างเฟี้ยว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้โห
ไม่กลัวเลยอ่ะ
จิ๋วมาก
นี
โอ้โห
่
นี
นี่่แอคเลยแอคเลย
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเมขลายามทิพากรค่ะ ชื่อเล่นหนูชื่อว่าน้องดวงแก้ว
โอ้โห ดวงแก้วกี่ขวบ
ห้าขวบ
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 โอ้จิ๋วขนาดนี้
โอ้ลีลาไม่ธรรมดานะเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้เล่นโอ้โห
อืม แต่ตอนดูนี่พี่อานึกว่าโตกว่านี้นะ
ใช่ก็นึกว่าโตกว่านี้
ครับ
นี่โรลเลอร์เบลดใช่ไหมลูกที่ลูกเล่น
ใช่ค่ะ
เริ่มเล่นมานานหรือยังคะ
มาแล้วค่ะ
ตั้งแต่กี่ขวบคะลูก
ตอนหนูเล่นสเก็ตบอร์ดหนูเริ่มตั้งแต่สามขวบ แต่หนูเปลี่ยนมา
โอ้
rollerblade ก็สี่ขวบ
อ๋อ
โอ้ โอ้โหเริ่มจากสเก็ตบอร์ดก่อนเหรอคะลูก
ใช่ค่ะ
แล้วเก่งไหมคะสเก็ตบอร์ดเก่งไหม
ไม่ เพราะว่าหนูลงแค่เนินนิดเดียว พอหนูลงเนินเยอะๆ มันช้าหนูก็เลย เลยเปลี่ยนเป็นโรลเลอร์เบลด
โอ้ไม่ทันใจ
เมื่อกี้เหมือนเขาพูดเหมือนไม่ทันเหมือนไม่ทันใจเขาเหมือนกัน
เออมันช้าน่ะ
มันไม่ไม่พูดปราด
จ้ะ
อ่า
เอาเอา
แล้วเคยไปแข่งบ้างไหมคะ
เคยค่ะ
เหรอคะไปแข่งที่ไหน
อืม
อะไรรายการอะไรคะลูก
รายการอันดาสเก็ตช็อป
แล้วที่เคยไปแข่งมานี่ได้ที่เท่าไหร่คะ
ก็ได้ที่หนึ่งแล้วก็ได้ที่สามค่ะ
โอ้โห
อ๋อเก่งมาก
สุดยอด วันนี้น้องดวงแก้วมาความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะลูก
rollerblade
rollerblade เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ทำแล้วที่มีอยู่มันเป็นยังไงคะลูก
คู่สีชมพูนั้นมันมันจะพังแล้ว
อ๋อ
อืม แล้วอยากได้กี่ข้างคะ
สองข้างค่ะ
วันนี้เราให้ข้างเดียวเองค่ะเอาไหม
สองข้าง
อะไรอะ
แต่ว่า
อ่ะสองก็สองลูก
โอ้ประท้วงเริ่มมองหางตาแล้วเริ่มมองหางตาแล้ว
อ่ะสองก็ได้โกรธเราด้วย เออให้ข้างเดียวไม่ได้
เพราะว่าขาหนูมีสองข้าง
เออ มาวันนี้เต็มที่เลยนะคะ
โอเคค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปกระโดดข้ามสามคนครับ
โหเรา
เดี๋ยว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 
อย่าบอกนะ
ทำไมไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
ว่า
ทำไมเราไม่เลือกอันแรกวะ
เราเรานอนไม่ได้ใส่กระโปรง
สาม สามคนเลยเหรอให้หนูเลือกสามคนหนูอยากเลือกใครไปนอนลูกให้หนูเลือกสามคน
อืม
โอ้
ครูเงาะเป็นผู้หญิงลูกครูเงาะใส่
เห็นไหม เออ
ใส่กระโปรงแหมยังจริงอยากออกไปเล่นลูกเออใส่กระโปรง
กระโปรง อ่าครูเงาะใส่กระโปรง
จริงๆด้วย
<laughs> แต่ใส่กระโปรงเหรอ
ไหนหนูลองดูสิลูกหนูอยากให้ใครออกไปเล่นกับหนูหนูลองเดินไปชี้เลยอ่
สี่
อ่ะพี่หอยหนึ่งอ่ะพี่หอยหนึ่ง
า พี่หอยหนึ่งอ่ะใครสองลูก
อ่า
อันนี้
อ่
อ่าลุง
สองแล้ว
า
สอง
ใครใคร
แล้วคนที่
อ่ะโอเค
สาม
สามหนูเลือกใครลูกครูเงาะเป็นผู้หญิงลูกครูเงาะเป็นผู้หญิง
อืม
เอาคนอื่นที่ไม่ใช่ผู้หญิงลูก
นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไง
อ่าสามคน
อ่า
อ่า
จะอยู่ตำแหน่งไหน
ผมอยู่ชิดขอบ
โอ้โห
เห็นไหม
หนึ่งสองแล้วก็สาม
อุ้ย
ไม่มีปัญหาพี่ซุปเล่นด้วยพี่ซุปเล่นด้วยแต่ว่าเรียงตำแหน่งว่ากันอีกที ผมสุดท้ายอ่ะพี่นอนคนแรกเลย
หืม นอน
พี่นอน พี่คนแรก
เออเออเออหอย เออดีนี่ดีอันนี้ดีนี่ดี
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อันนี้ดี
เดี๋ยว
นี่ดีหอย
เออ
นี่พี่โอเค
เออถือว่าเป็นพิธีกรงั้น อยากจะวางคนอยู่ตรงไหนก็วาง
พี่หอย
เออนี่ดี
พี่หอยอย่าไปนอนงั้นพี่หอยนอนยาวเอาหัวไปทางนู้นเอาขาลง
อย่างนี้
งั้นแหละ
เออพี่สุเขาก็คิดดีเออ
อ๋ออย่างนี้ ขู่ขู่นี่อ่ะ นอนนอนอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
แล้วแล้วแล้วอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ย
อย่างนี้ได้ไหมลูกไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ต้องนอนยังไงลูกหนูมาจัดแจงเลยลูกหนูช่วยหน่อยต้องจัดแจงลูกต้องนอนไงคะ
นอนยังไงลูก นอนไงครับ
อ่าหนูบอกนอนไงลูก
นอนไหนครับ
ต้องต้องนอนตรงนี้ตรงนี้ถึงสาม
<laughs> เชิญครับ
อือ
ไปสู้ไปนู่นสู้ไปนู่น
เอาเอาให้ปริมาณมันน้อยที่สุด อุ้ยแต่เดี๋ยวมัน ถ้ามันขวางนี่มันจะขึ้นนี่
เสยหน้าเลยนะ
ครูเออ
ข้ามแน่นะดวงแก้วข้ามแน่นะลูก
เออ เออเออคุณซุปฮะ เราว่าเราทำในแนวนอนดีกว่าเรือโดน
พร้อมไหมคะลูก ดวงแก้วพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูให้จังหวะนะ อ่า
โอเค
อ่าคุณครูเชิญค่ะ
ฟังครูนะคะดวงแก้วพร้อมนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทีเดียวนะรอบเดียวจบเลยนะรอบเดียวจบเลยนะ
ไม่มีนะเอาให้
หนูจะรอด
หนูจะรอดแต่พี่เขารอดหรือเปล่า
ถือเป็นภารกิจที่ลุ้นระทึกและรู้สึกเสียวแทนทั้งสามคนเลยจริงๆนะครับ เรามาเอาใจช่วยและลุ้นไปพร้อมกันครับว่าน้องดวงแก้วจะทำภารกิจนี้ได้สำเร็จหรือไม่
เอาลูกเต็มที่
พร้อมนะลูก เซต
จะมือไปไว้ไหนเนี่ย ระวังมือเอามือไว้ไหนล่ะ
พร้อมนะลูก เซต ไปปั๊ม ปั๊ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสองคนไม่เสียวหรอกคุณอยู่ตรงผมนี่คุณเสียวกว่า
ไม่เป็นไรผมเสียวมาเยอะแล้วชีวิตผมอ่ะผมเสียวมาเยอะแล้ว
พี่เชื่อไหม
ฮะ
น้องเขาโดดข้ามสี่คนได้
อะไรนะ
จริงดวงแก้วสี่คนได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
อีกคนหนึ่งใครดีลูก
เอางี้เอางี้
อีกคนหนึ่งใครดีลูก
อีกคนนึงคุณซุป จาน
เอาคุณครู
วางไป
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งใครดีลูกให้หนูเลือกนะหนึ่งครูเงาะสองครูเงาะสามครูเงาะหนูเลือกใครคะ
สามครูเงาะ
อ๋อเล่นครับภารกิจนี้ผ่า
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
น
เก่งมากลูกดวงแก้วเก่งมากลูก
ขอบคุณครูไอซ์ครับขอบคุณครูไอซ์มากครับ
ขอบคุณนะครับครับ
เก่งมากลูกเราไปกันที่ อี เอส ซี Space Pumper ครับคลองหลวงปทุมธานี
อ๋อ
จำได้ไหมลูก
จำได้
วันนั้นร้อนมากครับทีมงานบอกน้องดวงแก้วใจสู้มาก นี่คือฐานที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อท้าทายดวงแก้วครับ ด่านแรกครับน้องต้องลอดคานสามระดับครับ ด่านต่อมาคือซิกแซกผ่านกรวย และด่านสุดท้ายครับ วันเล็กผ่านลูกไข่ครับ
อืม
ครูไอซ์ดูแลใกล้ชิดครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งครับ มาแล้วครับ โอ้โห
อุ้ยได้
แซกครับ
อุ้ย
โอ้ไม่ได้นะครับ
ไม่ยากเลย
โอ้ โห โอ้โห
หงายหลังเลย
ตัวอ่อนเลย
พร้อมกล้องเลย
รอบแรกนี่คือมันมันยากแหละครับเพราะว่ายังไม่คุ้นชินมากนะครับ
แต่เวลาได้แต่ว่ากลัวล้ม
ซิกแซกไม่ผ่านตอนจังหวะแรกด้วยครับแล้วมันเลยเสียจังหวะไปหมดเลยครับ เราพอชนไปหมดแล้วมันมันเสียจังหวะนะครับ แล้วก็ไปพลาดเนี่ยครับ ไปกระแทกไอ้ action cam ด้วยครับ อันนี้หน้าเด็กทำอะไรอยู่ลูก
ยากไหม
อยู่ในร่ม
ไม่ยากเหรอ
อยู่ในร่มพักเหนื่อยใช่ไหมลูก
ทำไมเมื่อกี้โดนอ่ะ
นี่ยังสู้ไหมลูก
เมื่อกี้เวลาได้แล้วเนี่ย แต่ว่ามันไปติด
สู้
สู้เนาะสู้เนาะ
กรวยล้ม
เอาใหม่ปะ
ทำได้นะ อีกทีเองนะ ไปลุยกัน
เป็นเด็กใจสู้จริงๆนะครับเป็นเด็กใจสู้มากพวกเราครับกำลังใจกับดวงแก้วครับ โอกาสครั้งที่สองครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้น่ารักจังเลย โอกาสครั้งที่สองมาแล้วครับ
อือหือ
ผ่านสามคานแล้วครับ
ต้นต่ำมากอ่ะ
แล้วก็ซิกแซกครับ
เฮ้ย
ซิกแซกซิกแซกได้ครับ
โอ้โห
one leg one leg
โอ้ย
โอ้ โอ้โอเค
เกินไปนิดนึง
เกินไปนะ
ขอบคุณค่ะ
ดวงแก้วลูก พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความรักของหนูที่มีต่อกีฬา extreme ความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมไม่ยอมแพ้และสนุกกับทุกกิจกรรมให้พี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดทราบแล้วพี่ๆเขาภูมิใจเขาทึ่งในหนูมากนะลูกแล้วเขารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่หนูอยากได้ที่สุดพี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้ลูกครับขอความฝันให้น้องดวงแก้วจากพี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดครับ
สีสวยอะ
อืมเลือกสีดีเลือกสีดี
สีน่ารัก
สดสีสดใส เหมาะกับน้อง
ดวงแก้วลูกเอามือลงก่อนครับแล้วก็หันมามองได้แล้วลูก
เย้
ใช่หรือเปล่าลูก
อ้าว
ใช่ค่ะ
มาดูใกล้ๆลูก นี่ใช่สิ่งที่หนูอยากได้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่คู่นี้นะลูกพี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดเขามีทุนการศึกษาให้ลูกด้วยรวมวันนี้มอบให้ลูกจากพี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิด สองหมื่น บาทจากนมเปรี้ยวดัชมิลคิดครับ
ขอบคุณค่ะ
และตรงนี้ลูกพิเศษสุดๆลูก นี่
เดินตาม
ดูรอบวงเลย นี่ลูกดวงแก้วมาดูตรงนี้มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้อ้าวหนูรู้จักหรือเปล่านี่ใคร
เมเลียน
ถูกต้องลูกนี่คือนมเปรี้ยวดัชมิลคิดโฉมใหม่ลายมินเนี่ยนนอกจากลายใหม่แล้วยังมีประโยชน์เยอะ คุณค่าจากน้ำนมโคแท้โยเกิร์ตและน้ำผลไม้มีวิตามินซีสูงมีโอเมก้าสามหกเก้าอร่อยสดชื่นสนุกกับทุกกิจกรรมมอบให้น้องดวงแก้วไปดื่มตลอดทั้งปีจากพี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดลูก
อย่างเงี้ยเหรอ ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ